สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นเนื้อหาอันเก่าจากคลิปเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมรู้สึกว่าผมทำวิดีโอแบบคุณภาพไม่ค่อยดีนะ คือมีการพูดวกวนแล้วก็เขียนตัวเลขผิดไปบรรทัดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอยากทำเวอร์ชั่นใหม่เอามาแปะไว้ด้วยนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นเก่าใครดูไปแล้วก็ช่างมันไปนะครับ จะมาดูเวอร์ชั่นใหม่อีกรอบก็ได้ หรือถ้าเข้าใจจากเวอร์ชั่นเก่าแล้วก็คืออันนี้นี่ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรใหม่มากนะครับ แค่มาพูดเรียบเรียงใหม่ให้มันสั้นกว่าเดิม แล้วก็จะพูดให้จบภายใน สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็พยายามจะไม่พูดวกวน แล้วก็มีแก้ตัวเลขผิดไปหนึ่งบรรทัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปเดียวกับเมื่อวานเรื่อง Introduction to Happy Numbers and Happy Functions นะครับจำนวนมีความสุขกับฟังก์ชันมีความสุขนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ขอเริ่มที่ตัวอย่างก่อนเลยนะครับ แล้วก่อนค่อยบอกนิยามว่า happy number happy function คืออะไรนะครับ ก็คืออถ้าผมเอาจำนวนสองเนี่ยนะครับ มายกกำลังสองได้สี่เนี่ย แล้วผมก็ทำแบบเดิมนะ เอาสี่มายกกำลังสองได้สิบหก หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้เอาสิบหกมายกกำลังสองนะครับ ผมเอาเฉพาะเลขโดดมายกกำลังสองแล้วบวกกัน ก็เลยเอาเป็นหนึ่งกำลังสอง หกกำลังสองนะครับ เอามาบวกกันได้สามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมครับ ก็คือเอาตัวเลขโดดมายกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกันได้ห้าสิบแปดทำต่อครับ ก็เป็นห้ากำลังสอง แปดกำลังสองบวกกันนะครับ ได้แปดสิบเก้า จากนั้นก็แปดกำลังสอง เก้ากำลังสองนะครับ บวกกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลังจากนั้นก็หนึ่งกำลังสอง สี่กำลังสอง ห้ากำลังสองนะครับ บวกกันได้สี่สิบสอง แล้วก็ทำอีกครับ ก็จะได้ยี่สิบนะครับ แล้วก็ทำต่อครับสองกำลังสอง ศูนย์กำลังสองได้สี่นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันวนลูปแล้วเพราะว่าเนี่ยเราได้สี่มานะครับ ดังนั้นถ้าเราทำต่อเราก็จะได้เลขสิบหกดังนั้นถ้าเราเริ่มด้วยสองนะครับ แล้วก็เขียนเรียงไปนะว่าได้อะไรบ้างก็จะมีสี่ สิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ได้ห้าสิบแปด แปดเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ห้าแปด แปดเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สี่ สอง ยี่สิบ แล้วก็สี่นะครับ สี่ สอง ยี่สิบ สี่ พอได้สี่ปุ๊บกระบวนการมันคือแบบเดิมมันก็จะวนลูปกลับมาที่อันนี้อีกนะ มันก็เลยได้ว่าถ้าเริ่มจากสองนะครับ สุดท้ายมันก็จะวนลูปอยู่ที่เลขสี่จนถึงยี่สิบตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่สี่อีก คราวนี้ถ้าเกิดผมเริ่มที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วทำกระบวนการเดิมก็คือเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้า แล้วก็เอาสี่กำลังสอง เก้ากำลังสองบวกกันเนี่ยได้เก้าสิบเจ็ด เอาเก้ากำลังสอง เจ็ดกำลังสองบวกกันได้หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ทำหนึ่งกำลังสอง สามกำลังสอง ศูนย์กำลังสองนะครับ ออกมาเป็นสิบ แล้วพอยกกำลังสองอีกรอบนะหนึ่งกำลังสอง ศูนย์กำลังสองได้หนึ่ง พอหนึ่งนี่มันจะหยุดไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นลูปแล้ว ก็คือหยุดอยู่ที่เดิม เพราะว่าพอหนึ่งปุ๊บนะครับหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าผมเริ่มที่เจ็ดเนี่ย ผมก็จะได้เลขสี่สิบเก้า เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบ สิบนะครับ ตามนี้ จากนั้นจากสิบมันก็จะมาลงมาหนึ่ง พอหนึ่งปุ๊บ มันก็จะหยุดอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนแล้ว ก็เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็โดยทฤษฎีบทที่นักคณิตศาสตร์รู้อยู่แล้วนะครับ คนที่ทำด้าน happy number happy function เนี่ย ก็จะรู้ว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มจากจำนวนเต็มบวกใดก็ตามนะครับ ไม่ใช่ สอง กับ เจ็ด เนี่ยอะไรก็ได้นะครับ จะได้ว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็น cycle นี้นะครับ สุดท้ายมันจะมาลงที่ สี่ แล้วก็วน loop อยู่ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็มาลงที่ หนึ่ง แล้วก็หยุดอยู่ที่หนึ่งนะครับ มีแค่ สอง แบบเท่านั้น ซึ่งถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือเรานิยามฟังก์ชัน s นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่า happy function นะครับ ว่าคืออการเอาเลขโดดของ x นะครับ มายกกำลังสองแล้วบวกกันตามนี้นะครับ ก็คือเขียน x อยู่ในเลขฐาน สิบ ธรรมดาเนี่ย แล้วก็เอาเลขโดดของของ x เนี่ยนะครับ มายกกำลังสองแล้วก็เอามาบวกกัน นี่เรียกว่า อันนี้เรียกว่า happy function นะครับตัว s ตัวนี้ แล้วก็ถ้าอันเดิมเนี่ยที่เราใส่คำนวณเริ่มด้วยสองเนี่ยครับแล้วเอา s มาใส่เนี่ยก็ได้ สี่ เอาเอา s มาใส่ต่อได้ สิบหก เนี่ย ก็คือเราไอ้ cycle เนี้ยนะครับที่ที่เราทำตรงเนี้ยกระบวนการนี้เนี่ยเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือเริ่มจาก สอง ครับ แล้วก็เป็น s สอง แล้วก็ s ใส่เข้าไปอีกรอบนะครับ โดยที่ s กำลังสองหมายถึง s composite กัน สอง ตัว s กำลังสามคือ s composite กัน สาม ตัวเนี่ย ดังนั้นไอ้อันเก่าที่เราทำไปในหน้าที่แล้วนะครับ มันก็คือ สอง s สอง s ยกกำลังสอง สอง s ยกกำลังสาม สอง ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอเราไล่ดูเนี่ยเราจะเห็นว่าพอ s composite กัน เก้า ตัวเนี่ย มันจะลงมาที่ สี่ อีกรอบ ซึ่งก็คือวนกลับมาตรงนี้คือเลขสี่เนี่ยนะครับ มันก็เลยเป็น cycle แล้วก็ที่ผมบอกไปว่าเมื่อวานผมเขียนตัวเลขผิดคือเขียนเลขเพลินไปหน่อย ผมจะเขียน เจ็ด s เจ็ด s กำลังสอง เจ็ด เนี่ยเพื่อให้หมายถึงไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แต่ผมไปเขียนเลข สอง เพลิน ผมก็เลย <laughs> แทนที่จะเขียนเลข เจ็ด ตามที่เป็นสีแดงตัวนี้นะครับ เมื่อวานผมไปเขียนเลข สอง ดังนั้นบรรทัดนี้คือตัวเลขมันผิดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็ขอแก้นะครับว่าบรรทัดนี้ผมไม่ได้จะเขียนเลข สอง นะครับ ผมจะเขียนเลข เจ็ด หมดเลยนะครับคลิปเมื่อวานก็เลยผิดตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็ทฤษฎีที่ผมจะบอกก็คือพอเขียนเป็นฟังก์ชันเนี่ย s ที่เรียกว่า happy function ปุ๊บเนี่ย ก็คือทฤษฎีบทก็คือบอกว่าไม่ไม่ว่าเราจะเริ่มที่จำนวนเต็มบวกใดก็ตามนะครับ มันก็สามารถหา k ได้นะครับ ที่เราถ้าเรา iterate s ไป k ครั้งเนี่ยโดยโดย apply กับ n เนี่ย สุดท้ายมันจะมาลงที่ หนึ่ง หรือ สี่ เท่านั้น แล้วเราก็เลยรู้ว่าถ้ามาลงที่ หนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้คือหยุดอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ถ้ามาลงที่ สี่ เนี่ยนะครับ มันก็จะวน loop เป็น cycle แบบนี้นะครับอ่ะอันนี้คือทฤษฎีบทนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจากเมื่อวานนะแค่ทบทวนหน่อยว่าเวลาเขียน f ยกกำลังสอง x เนี่ยความหมายทั่วไปมันอาจจะหมายถึง fx ทั้งหมดกำลังสองหรือว่า f composite กัน สอง ตัว หรือว่าถ้า f ยกกำลัง nx เนี่ยอาจจะหมายถึง fx ทั้งหมดยกกำลัง n หรือว่า f composite กัน n ตัว แต่ว่าในในคลิปนี้ก็คือผมใช้เป็นแบบข้างล่างนะครับ ส่วนในเนื้อหาอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะแล้วแต่เนื้อหาไปว่าเขาใช้แบบไหนนะครับ แม้แต่บางอันก็อาจจะมีสัญลักษณ์ที่ต่างจาก สอง อันนี้อีกด้วยนะครับ อย่างเช่นแบบคล้ายๆกันเวลาเราเรียนเรื่องอนุพันธ์เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันหมายถึงว่าหาอนุพันธ์อันดับที่ n ของ f n ในลำ evaluate ที่ x เนี่ยนะครับ ดังนั้นอย่างเช่น f สมมุติ n เป็น สอง มันหมายถึงว่า diff สองทีไงนะครับ ประมาณนี้นะครับดังนั้นก็สังเกตดูด้วยนะครับว่าเราอยู่ในเรื่องไหนสำหรับในคลิปนี้คือผมกำลังพูดถึง composite อย่างเดียวนะครับก็คือไม่ได้มี diff ไม่ได้มียกกำลังแบบนี้โอเค อ่าอันนี้คืออันแรกแล้วผมก็มาต่อนะบอกว่า S เนี่ยเราเรียกว่า happy function นะครับ ส่วน happy number ก็คือพวก n ที่ว่าพอ s iterate ไปเรื่อยๆ แล้วเรามาลงที่หนึ่งเนี่ย n ประเภทนี้เรียกว่า happy number ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นอย่างเช่นตอนที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเริ่มที่สองเนี่ยมันไม่ไม่ลงที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่า สอง มันไม่ใช่ happy number ส่วนถ้าเจ็ดเนี่ยนะครับเรา iterate ไปเรื่อยมาลงที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเจ็ดเนี่ยเป็น happy number ตัวเลขพวกนี้นะครับที่อยู่ในใน sequence เนี่ยมันก็จะเป็น happy number โดยอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าเริ่ม สี่สิบเก้า เนี่ยตัวถัดไปก็คือ เก้าสิบเจ็ด สุดท้ายมันก็จะมาลงที่หนึ่งเนี่ยดังนั้นพวกนี้คือ happy number ทั้งหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือพวก unhappy number หรือว่าตัวที่ไม่ใช่ happy number ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า แทนที่เราจะเอาตัวเลขโดดมายกกำลังสองเนี่ยเรายกกำลัง e ใดๆก็ได้นะครับ ก็เลยตั้งฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ที่ general มากกว่า happy function อันเดิมนะครับ ก็คือเรียกว่า e happy function แล้วกันนะ คือตัว e เนี่ยนะครับ ก็คือแทนที่จะเอายกกำลังสองเนี่ยมายกกำลัง e ก็ได้นะ เอาตัวเลขโดดนะครับของ x เนี่ยมายกกำลัง e แล้วบวกกัน แล้วก็ทำกระบวนการเดิม เช่นเวลา e เป็นสามเนี่ยนะครับตะกี้ยกกำลังสองไปแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนมาเป็นยกกำลังสามเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมตรงที่ว่า อย่างเช่นถ้าผมเริ่มที่หนึ่งเนี่ยมันก็จบที่หนึ่งเพราะหนึ่งกำลังสามก็หนึ่ง หนึ่งกำลังสามก็หนึ่งเนี่ยแสดงว่าถ้าเริ่มที่หนึ่งมันก็หยุดอยู่ที่หนึ่งไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าผมเริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับถ้าทำกระบวนการเดิมก็คือ แต่เป็นยกกำลังสามนะก็เอาหนึ่งกำลังสาม ห้ากำลังสาม สามกำลังสามเนี่ย เอ้ย ขอโทษครับนี่ผมเขียนผิดนะเนี่ย ขอโทษนะครับ อันนี้ผมอ่ะอันนี้เขียนผิดอีกที่นึงครับผมจะบอกว่าบวกทำไมผมไปเขียนเป็นเท่ากับ ขอโทษนะครับ ขอแก้นิดนึง บวกนะครับ ไม่ใช่เท่ากับนะครับ ก็คือเอาเลขโดดนะครับ มายกกำลังสามบวกกันก็เป็นหนึ่งกำลังสาม ห้ากำลังสาม สามกำลังสามนะครับ บวกกัน แล้วมันก็จะออกมาเป็น หนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ดบวกกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามเนี่ย จะเห็นว่าถ้าเริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามก็เหมือนกันนะ ไม่ไปไหนละ มันอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับพอเริ่มที่ห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม พอทำเสร็จก็ลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วก็วนอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ถ้าเริ่มที่ห้าสิบห้านะครับ ก็เอาห้ากำลังสามกับห้ากำลังสามบวกกันเนี่ย มันจะเป็นสองร้อยห้าสิบ เราก็เลยเอาสองกำลังสาม ห้ากำลังสาม ศูนย์กำลังสามมาคิดเนี่ย มันก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบสาม พอเอาหนึ่งร้อยสามสิบสามมาทำต่อนะครับ มันก็กลับในที่ห้าสิบห้า ดังนั้นถ้าเริ่มที่ห้าสิบห้า มันก็จะวนลูปครับ เป็นห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบ เอ้ย ห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็ห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะนี้เกิดขึ้นหมด แล้วก็ผมก็สรุปว่ากรณีที่เป็นยกกำลังสามก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเริ่มที่จำนวนนับใดก็ตามเนี่ย พอเรา iterate ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงมันก็จะลงมาแค่ตัวเลขพวกนี้ที่มี finite ตัวนะครับ ก็คือเป็นหนึ่ง ห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ร้อยเจ็ด เก้าร้อยสิบเก้า นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่รายละเอียดก็ถือว่าอยู่ในคลิปที่แล้วแล้วกันที่ผมอาจจะพูดวกวนไปมาเยอะไปหน่อย คลิปนี้ผมอยากพูดสั้นกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นรายละเอียดถ้าใครชอบแบบยาวๆชอบแบบ พูดและอธิบายเยอะจังเนี่ยนะครับ ก็ดูในคลิปเก่าก็แล้วกันนะครับ แต่ผมแค่จะสรุปว่าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นกำลังสองกำลังสามกำลังสี่กำลังห้าใดๆก็ตามเนี่ย เหตุการณ์มันปรากฏแบบเดิมนะครับ คือปรากฏแบบนี้ว่าเราสามารถหา finite subset ของจำนวนเต็มบวกได้นะครับ ที่ทำให้ไม่ว่าเราจะเริ่มจากจำนวนนับใดก็ตามเนี่ย พอเรา iterate ไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับ ไอ s e เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเอาเลขโดดของ n มายกยกกำลัง e แล้วบวกกันเนี่ย แล้วก็ iterate แบบนี้ไปเรื่อยๆ k ครั้งสุดท้ายมันจะลงมา finite set ตัวนี้นะครับ ดังนั้นตัวตัวอย่างเวลา e เป็น สอง กับสามนี่คือตัวอย่างข้างบนนะครับ แต่อันนี้ก็คือจริงสำหรับ e ใดๆ fix e มาก่อน ก็สามารถหา finite subset ของจำนวนเต็มบวก ก็คือเรียกว่า a ได้ที่ทำให้พอ iterate ไปเรื่อยๆ สุดท้ายลงมาที่ a ทั้งหมดนะครับ จากนั้นมันก็มีอีกครับว่าเราสามารถขยายไปได้อีกนะครับว่า ไม่ต้องเป็นเลขโดดในฐาน สิบ ก็ได้นะครับ ก็คือใส่ n มาปุ๊บเนี่ย แล้วก็เขียนอยู่ในรูปตัวเลขฐาน สอง ก็ได้ฐาน สาม ก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่กำหนดเนี่ยก็คือฐาน b ใดๆ เราค่อยเอาเลขโดดที่ของ x เนี่ยที่เขียนอยู่ในรูปฐาน b มายกกำลัง e แล้วบวกกันเนี่ยก็จะเรียกว่า S E B แม้ว่าจะไม่เอาฐาน สิบ เนี่ยเอาเป็นฐาน b ใดๆที่ตั้งแต่ สอง เป็นต้นไปเนี่ยเลขฐาน สอง ฐาน สาม ฐาน สี่ ใดๆก็ตามเนี่ยได้หมด แล้วก็เอาเลขโดดมายกกำลัง e บวกกัน แล้วก็ iterate ไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะเกิดกรณีนี้นะครับ ดังนั้น S E ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็น S E B ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับ S E B เนี่ยก็อยู่ใน presentation ของกิติพงศ์ที่ผมพูดถึงเมื่อวานแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับ S E B มากขึ้นเนี่ยก็ดูใน presentation ของกิติพงศ์ทรัพย์วัฒนาชัยนะครับ ที่เขาเอาไป present ในงาน APAM สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ปีที่แล้วนี่เขาจัดเป็นแบบออนไลน์ ดังนั้นกิติพงศ์เขาก็เลยมีวิดีโอให้ผมเอามาลง YouTube ผมด้วยนะครับดังนั้นใครสนใจก็ไปดูนะของกิติพงศ์นะครับ แล้วก็ผมก็สรุปตรงนี้อีกรอบว่ามันมีปัญหาอื่นๆด้วยนะครับ นอกจากปรากฏการณ์ การวนลูปหรือการหยุดอยู่ที่เดิมแค่ finite ตัวเนี่ยนะครับ เรื่องปัญหาของ Happy Number ที่อยู่ติดกันนะครับ ว่าเราสามารถไม่ว่า L จะเป็นจำนวนนับใดก็ตามนะครับ เราสามารถหา m ที่ทำให้ m m บวกหนึ่ง m บวกสองเนี่ยจนถึง m บวก l เนี่ยเป็น happy number ทั้งหมด อันนี้แก้ได้แล้วนะครับตอนแรกมันเป็น unsolved problem in number theory ที่อยู่ในหนังสือของ Richard Guy แต่ว่าตอนหลังเนี่ย El-Saedy กับ Zigzag เนี่ยประมาณปี สองพัน เนี่ยแหละ เขาแก้ได้แล้ว แล้วก็มีคนขยายไปกรณีอื่นๆนะ เพราะว่า happy number ตัวตัวตัวแรกที่นิยามมันคือ เอส สอง คือที่เอาเลขโดดมายกกำลังสองแล้วบวกกัน แต่ว่าแม้ว่าเราจะขยายเป็นพวกยกกำลังสามบวกกัน ยกกำลังสี่บวกกันเนี่ย เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปนิดหน่อยที่เป็น necessary condition เนี่ย ก็พิสูจน์ได้ด้วยว่ามันเป็น sufficient condition ที่จะการันตีได้ว่าเราสามารถหา happy number แบบใหม่นะครับ แบบ แบบ เอส อี บี เนี่ยนะครับ ที่เรียงติดกันได้ไม่ว่าจะยาวเป็น สิบ เป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่า L เป็นจำนวนนับใดก็ตาม มันจะมีเงื่อนไขประเภทที่เกี่ยวกับหอรมอของ E กับ B แค่นั้นเองนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขจำเป็นที่จะต้องมี เพราะว่าถ้าไม่มีมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่านั้นก็ไปดูในงานวิจัยได้ ซึ่งพวก reference อะไรต่างๆ ก็คือมันจะอยู่ใน paper ของที่ผมกับกิติพงศ์ตีพิมพ์ด้วยกันไปแล้วใน paper นี้นะครับ ดูใน reference เนี่ยก็คือผมก็จะบอกที่มาที่ไปแล้วก็ไปไล่ดูใน reference ก็ได้นะครับ ว่ามีใครทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับก็แล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่ผมเขียนเพิ่มในคลิปนี้ก็คือว่าที่ผมบอกไว้ว่างานของกิติพงศ์เนี่ยก็คือที่จริงคือเป็นงานของนักเรียนก่อนกิติพงศ์ก่อน และกิติพงศ์เอามาทำให้ general กว่าเดิมนะครับ ดังนั้นในส่วนที่ general กว่าเดิมเนี่ยผมเกี่ยวกับ digital map นะครับอยู่ในงานของกิติพงศ์คราวนี้ก่อนที่จะเป็นงานของกิติพงศ์เนี่ยมีงานของอานิพาวันนะครับที่ผมให้เขาคำนวณแบบ เอส อี บี composite กัน ก็ก็เกิดปรากฏการณ์เดิมอยู่ดีนะครับที่เราสามารถหา finite subset ของจำนวนนับได้ที่ไม่ว่าจะเริ่มด้วยจำนวนนับใดก็ตามเนี่ยพอ iterate ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันมาลงที่ A หมด เช่นว่านะครับผมเอาเนี่ย E คือ สาม สอง นะครับ B คือ สิบ สิบ ก็คือหมายถึงว่า เวลาผมเขียน เอส อี บี ตรงเนี้ยที่เป็นเวกเตอร์ของจำนวนนับเนี่ยนะครับอ่ามันคือการ composite กันของ เอส อี บี แบบเก่า ดังนั้นอย่างเช่น สาม สอง สิบ สิบ เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเขียนเลขโดดในฐาน สิบ นี่แหละ แล้วก็เอามายกกำลังสองได้เท่าไหร่เอามายกเอาเลขโดดมายกกำลังสามบวกกันเนี่ยแล้วก็ repeat อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าไม่ว่าจะเริ่มที่จำนวนนับเลยก็ตามนะ สุดท้ายมันจะมาลงที่ หนึ่ง หรือ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นตัวอย่างผมก็เลยคำนวณให้ดูนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายาวมากนะ จะขีดให้ดูบางตัว เช่นถ้าผมเริ่มที่ สอง นะครับ ผมก็เอายกกำลังสองได้ สี่ นะครับ ต่อมาเอามายกกำลังสามได้ หกสิบสี่ แล้วก็ repeat ครับ ดังนั้นผมก็จะเริ่มด้วยเอาเอาเลขโดดนะครับ มายกกำลังสองนะครับ เป็นหกกำลังสอง สี่กำลังสองได้ ห้าสิบสอง จากนั้นเอาเลขโดดมายกกำลังสามบวกกันนะครับ ก็เลยเป็นห้ากำลังสาม สองกำลังสามเนี่ยครับได้ร้อยสามสิบสาม ต่อมาครับอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ก็คือเอาร้อยสามสิบสามนี่เนาะ เอาเลขโดดมายกกำลังสองครับ ก็เลยเป็นหนึ่งกำลังสอง สามกำลังสอง สามกำลังสองนะครับ ได้สิบเก้า ต่อมาเอาตรงนี้นะครับ เลขโดดมายกกำลังสามก็คือหนึ่งกำลังสาม เก้ากำลังสามเนี่ยได้ เจ็ดร้อยสามสิบ ทำกระบวนการนี้ไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นเราเริ่มจากสองนะครับ เราจะได้ หกสิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ได้ เจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ได้ หกร้อยสามสิบเจ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด สามสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองแปดหนึ่ง เก้าสี่ห้า สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และสุดท้ายนี่มาลง ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตามที่ผมบอกไปว่าไม่ว่าจะเริ่มที่ไหนก็ตามเนี่ย สุดท้ายมันมาลงที่ หนึ่ง หรือ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้น อ่าพอมาลง ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บ <coughs> แป๊บเดียวก็จะเกิด cycle แล้วนะครับ เพราะว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ผมก็ <coughs> เข้ากระบวนการเดิมนะครับ เอา สองกำลังสอง เจ็ดกำลังสองบวกกันได้ ห้าสิบสาม จากนั้นก็เอาเลขโดดมายกกำลังสามบวกกันนะครับ ได้ ร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบสอง ถ้าผม repeat process เดิม ผมก็จะเอา หนึ่งห้าสอง เนี่ย มายกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกันได้ สามสิบ จากนั้นก็เอา สามกำลังสาม ศูนย์กับสามบวกกันได้ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมแสดงว่าพอมาลง ยี่สิบเจ็ด มันก็จะได้ ร้อยห้าสิบสอง พอมาลง ร้อยห้าสิบสอง มันก็กลับไป ยี่สิบเจ็ด มันก็เลยเกิด cycle ว่าพอมาลงที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อไหร่ปุ๊บก็ไม่ก็วนอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ด ร้อยห้าสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ร้อยห้าสิบสอง ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยว่า ไม่ว่าจะเริ่มที่จำนวนนับใดก็ตามนะครับ พอ repeat ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ มาลงที่ หนึ่ง หรือ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ คราวนี้ที่จริงผมแคปรูปไปได้ด้วย ไว้เก็บไว้ด้วยนะ แต่ผมลืมเอาลง เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ อ่านี่คือรูปของการคำนวณนะครับ ที่อยู่ใน paper ของผมกับนิพาวัน แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาอีก สอง คนที่ผมให้ช่วยมาตรวจนะ แต่ไอเดียก็ของผมกับนิพาวันช่วยกันทำนี่แหละนะ แต่นิพาวันเขา มีที่ปรึกษาเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ช่วยผม run คอมดูคอมอะไรเงี้ยนะครับแต่สรุปสรุปว่าอันนี้ก็คือผมใช้ e เป็น สาม สอง b เป็น สิบ สิบเนี่ยหมายถึงว่ากระบวนการคือยกกำลังสองเสร็จได้อะไรมายกกำลังสามบวกกันเนี่ยแล้วก็ repeat ไปเรื่อยๆ จะได้ว่าเนี่ยนะครับ มันจะมาลงที่ หนึ่งหรือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้า หนึ่ง ก็คือหยุดหยุดอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ถ้าลง ยี่สิบเจ็ด ก็กลายเป็น cycle วนไปวนมาระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กับ ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัว paper นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ ขอดูก่อนว่าผม เอามาจะอ่านหน้าตาใน paper นะครับ ก็คือออยู่ใน Notes on Number Theory and Discrete Mathematics นะครับ เรื่อง Composition of Happy Function นะครับ อันนี้ก็คือเด็กผมนะ นิพาวันภูผา แล้วก็อันนี้อาจารย์ที่มาช่วยผมตรวจงานนิพาวันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเองนะครับที่ปรึกษา โอเค ก็คลิปนี้คิดว่าจะทำสั้นๆนะครับแล้วก็อันนี้คือเนื้อหาอันเก่าเนาะ ดังนั้นถ้าใครดูทั้งสองเวอร์ชันหรือว่าดูแค่เวอร์ชันเดียวเนี่ย ยังไง ช่วย ชอบอันไหนมากกว่าก็เขียนคอมเมนต์หรือกดไลค์ให้เป็น feedback ให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ ว่าชอบเวอร์ชันสั้นหรือเวอร์ชันยาวนะครับ แล้วก็ อย่าลืมว่าเดี๋ยวตอนอดูจบเสร็จแล้วถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็คือดูใน Presentation ของกิติพงศ์ทรัพย์วนานาชัย ซึ่งผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ